เปิดหน้าถัดไปข้อที่สาม เชื้อไวรัสตัวนี้ชื่อว่าอะไรยาย โคโรนาเด็กๆเขียนไว้ลูกโคโรนาแปลว่ามงกุฎ เขาบอกว่าโควิดหน้าตาเหมือนมงกุฎวะสั้น คำถามคือมงกุฎตรงไหนวะ ใช่ไหมลูก โคโรนาแปลว่ามงกุฎ นี่คือชื่อไวรัสนี่คือลักษณะของไวรัส และโคโรนาเนี่ยลูกก่อให้เกิดโรคโควิด เอช ไอ วี เป็นไวรัส ก่อให้เกิดโรคเอดส์ เราไม่มีโรค เอช ไอ วี ไม่มีโรคโคโรนา แต่มีโรคโควิด และโรคเอดส์สังเกตชื่อโรคจะต้องมีตัวอักษรตัวไหนตัว D dog เพราะมาจากคำว่าอะไรลูก disease แปลว่าโรค คนติดโคโรนาจำเป็นต้องเป็นโควิดไหม ไม่ ถ้ามันเป็นไงลูก เธอถ้ามันบอกว่าคุณจะเป็นโควิดก็ต่อเมื่อมีไวรัสแปดล้านตัวแต่เข้าไปสี่ล้านเป็นไหม ไม่แปลว่าปริมาณเป็นไงลูก ไม่ได้เพียงพอเหมือนกับคนเป็นเอดส์เหมือนกันก่อนที่จะเป็นเอดส์เขาต้องติดอะไรก่อน ติด เอช ไอ วี พอติด เอช ไอ วี ปั๊บเป็นไงลูกปริมาณเม็ดเลือดขาวเขาต่ำ แต่คนที่เป็นที่ติด เอช ไอ วี จำเป็นต้องเป็นเอดส์ไหม ไม่ เขาเรียกว่าผู้ที่อยู่ร่วมกับเชื้อ พอตอนสุดท้ายนวัตกรรมเป็นไงลูกพอกินยาฉีดอะไรลูกภูมิคุ้มกันต่างๆเข้าไปปั๊บภูมิคุ้มกันเขาก็ดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นเอดส์อย่าเข้าใจผิดนะครับทีนี้เด็กๆลูกไปดูกราฟ ข้อนี้ไม่น่าจะยาก เธอฉีดวัคซีนกี่รอบยาย ครั้งแรกพวกเธอฉีดอะไรจ๊ะ ไฟเซอร์ วัยรุ่นไฟเซอร์ใช่ไหม ไฟเซอร์ใช่ไหม